สำหรับในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้กับอีกหนึ่งความสามารถของ Excel ที่นอกเหนือไปจากเรื่องของการคำนวณแล้วก็การสร้างกราฟข้อมูลกัน นั่นก็คือความสามารถในการบริหารแล้วก็จัดการกับฐานข้อมูล ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเรียกใช้ เข้าถึงแล้วก็จัดการกับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่มีการจัดเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งใน Excel นี้คุณสามารถที่จะจัดการกับข้อมูลที่สร้างขึ้นได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ด้วยการแปลงข้อมูลที่เก็บให้เป็นลักษณะของ Table โดยวิธีการง่ายๆในการแปลงก็คือเรียกใช้คำสั่ง format as table นี้ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วในช่วงท้ายๆของหัวข้อการตกแต่ง Worksheet นะคะ ฉะนั้นในหัวข้อนี้ก็จะไม่ขออธิบายถึงวิธีการอีกก็แล้วกัน แต่เราจะมาเรียนรู้อีกหนึ่งวิธีในการแปลงข้อมูลให้เป็น Table กัน ซึ่งสามารถทำได้โดยให้ไปที่แท็บ Insert แล้วคลิกที่ปุ่ม Table แล้วใน Dialog Box ที่ปรากฏให้ทำการกำหนดขอบเขตของข้อมูลค่ะ ด้วยการเลือกช่วงเซลล์ทั้งหมดที่ต้องการแปลงเป็น Table ก็จะแดกลากนะคะ ช่วงเซลล์เพื่อกำหนดขอบเขตอย่างที่เห็นอยู่นี้ เสร็จแล้ว กรณีที่หัวแถวแรกเป็นหัวเรื่องนะคะ แบบนี้ก็ให้คงเครื่องหมายถูกที่หน้า checkbox My Table Has Header นี้ไว้ด้วย เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มโอเค เท่านี้ข้อมูลก็จะถูกแปลงเป็น Table ที่เราสามารถบริหารจัดการกับข้อมูลที่สร้างได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งค้นหา จัดเรียง หรือแม้แต่การสั่งกรองข้อมูลเป็นต้นค่ะ แถมถ้าเห็นนะคะก็ยังจะมีการใส่รูปแบบสีสันให้อีกด้วย แต่ถ้ารูปแบบสีสันนี้ไม่พอใจนะคะ ผู้เรียนก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนรูปแบบได้ค่ะ จากส่วนของตัวเลือกในส่วน Table Style นี้ ผู้สอนก็จะขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ตารางข้อมูลของเรากันต่อ โดยเมื่อข้อมูลถูกแปลงเป็น Table เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเรียกใช้การกรองข้อมูลหรือว่าการจัดเรียงข้อมูลได้ผ่านปุ่มลูกศร Auto Fill นี้ ที่จะปรากฏอยู่บนทุกๆหัวคอลัมน์อย่างที่เห็นเลยนะคะ อย่างในที่นี้สมมุติผู้สอนต้องการดูข้อมูลยอดขายหนังสือเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมาคลิกเลือกที่ปุ่ม Auto Fill ในหัวคอลัมน์ภาคนี้ จากนั้นสั่งให้แสดงข้อมูลเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเอาเครื่องหมายถูกหน้า checkbox อื่นออกให้หมด ให้เหลือเครื่องหมายถูกเฉพาะหน้า checkbox ชื่อตะวันออกเฉียงเหนือนี้เท่านั้น เสร็จแล้วคลิกโอเค ผลลัพธ์ของข้อมูลก็จะแสดงยอดขายหนังสือเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามที่กำหนดแล้วเห็นไหมคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกัน คราวนี้สมมุติว่าต้องการทราบยอดจำหน่ายหนังสือชื่อ Hot Web สองพันแปด แล้วก็ พี เอช พี ห้า เฉพาะเดือนเมษายนของทุกภาค ฉะนั้นในคอลัมน์ภาคก็จะเปลี่ยนค่า Auto Fill ให้แสดงทุกภาคซะนะคะ คลิกเลือกให้เกิดเครื่องหมายถูกหมดเลย แล้วคลิกโอเค จากนั้นในคอลัมน์เดือนนี้ก็จะมากำหนดให้แสดงเฉพาะเดือนเมษายนเท่านั้น ก็จะเอาเครื่องหมายถูกนะคะ ติ๊กให้แค่เหลือเมษายนอย่างเดียว ส่วนคอลัมน์ชื่อหนังสือนี้ก็จะมากำหนดให้แสดงเฉพาะชื่อหนังสือ Hot Web สองพันแปด แล้วก็ พี เอช พี ห้า เท่านั้น ซึ่งตรงนี้ก็ถูกเลือกอยู่แล้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วคลิกโอเค เท่านี้เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการแล้ว นั่นก็คือแสดงยอดจำหน่ายหนังสือชื่อ Hot Web สองพันแปด แล้วก็ พี เอช พี ห้า เฉพาะเดือนเมษายนของทุกภาค ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างอย่างง่ายๆในการสั่งกรองข้อมูลนะคะ จริงๆเรายังสามารถเลือกที่จะสั่งกรองข้อมูลจากสีแบบอักษร จากสีพื้นเซลล์ จากไอคอนเซลล์ หรืออะไรที่ซับซ้อนกว่านี้ก็ได้ด้วย ซึ่งผู้เรียนสามารถอ่านรายละเอียดได้จากบทที่ สิบเอ็ด ในเล่มค่ะ แล้วต่อไปเราจะมาดูวิธีการสั่งจัดเรียงข้อมูลกันนะคะ แต่ว่าจะขอเปลี่ยนตัวอย่างมาอธิบายผ่านแถบนี้แทน และในที่นี้สมมุติว่าผู้สอนต้องการให้มีการแสดงผลตารางข้อมูลนี้ โดยไล่เรียงยอดขายจากมากไปน้อย ก็จะมาคลิกเลือกที่ปุ่ม Auto Fill ในคอลัมน์ยอดขายนี้ จากนั้นต้องการสั่งจัดเรียงข้อมูลจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ ก็ให้มาคลิกเลือกที่คำสั่งนี้ค่ะ Sort Largest to Smallest เท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกจัดเรียงใหม่ โดยมีการแสดงผลยอดขายจากมากไล่ไปน้อยแล้ว ในทางกลับกันต้องการดูยอดขายไล่จากน้อยไปมาก ก็เปลี่ยนมาคลิกเลือกที่คำสั่ง Sort Smallest to Largest นี้ได้ ข้อมูลก็จะถูกเรียงจากน้อยไปมากแล้วค่ะ ส่วนคำสั่ง Sort by Color นี้ก็จะเป็นการสั่งจัดเรียงข้อมูลตามสีพื้นเซลล์นะคะ แต่ในที่นี้ผู้สอนจะเกริ่นเอาไว้คร่าวๆนะคะ ทีนี้นอกจากทั้งสองเครื่องมือที่ผู้สอนได้กล่าวไปแล้ว จริงๆยังมีเครื่องมือหรือคำสั่งอีกหลายตัวเลยที่เราสามารถที่จะหยิบนำมาเพื่อใช้ในการจัดการหรือบริหารข้อมูลบน Worksheet ได้ และกลุ่มคำสั่งทั้งหมดที่ว่าก็จะถูกเก็บอยู่ในแท็บ Data นี้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งผู้เรียนสามารถที่จะศึกษารายละเอียดของแต่ละคำสั่งได้จากหนังสือในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ และสำหรับรายการข้อมูลที่มีความซับซ้อนมากๆ จริงๆ เราก็สามารถนำไปสร้างเป็น Pivot Table Pivot Chart สำหรับช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อีกด้วย ซึ่งในรายละเอียดนั้นเราจะได้ไปเรียนรู้กันในหัวข้อถัดไป การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Pivot Table กันค่ะ